เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นั่นเองนะครับผม หลังจากคราวก่อนที่เราได้ทำการเล่นด่านนี้ไปนะโอ้โหผมรู้สึกแบบภูมิใจในการวางมากๆ ก็วางเต็มพื้นที่นั่นแหละ แต่พอเอาตัวน้ำแข็งมาขยายพื้นที่ให้วางได้อีกนี่มันสวยงามสุดๆ ไปดูกันได้นะ เพราะว่าเราสามารถเอาตัวน้ำแข็งเนี่ย วางแล้วก็สร้างพื้นที่ให้เราวางลิงไปบนน้ำได้นั่นเองครับผม ประมาณนั้น ในวันนี้เราจะมาลุย Advanced Challenge ครับ ที่มีชื่อด่านว่า You Got Lucky or You Have Skill เราโชคดีหรือเรามีความสามารถ โดนดูถูกแบบนี้ก็ขอดูหน่อยละกัน ด่านนี้ให้เล่นด่าน 40 ด่านเดียวนะ พลังชีวิตตัวต่างๆ ค่อนข้างต่ำ 5% กับ 10% แต่ speed ของมันค่อนข้างสูง เร็วเอาการอยู่กับเงิน 3,230 เล่นลิงได้แค่ตัวเดียว ขายไม่ได้ตัวเดียวจบเลย ได้ไปดูหน่อยแล้วกัน ตัวที่แบบด่านที่มันเป็นประมาณอย่างเงี้ย ผมอาจจะชอบเล่นเจ้า Spike Factory แต่ก็ลองดูเงินมันอาจจะพอ มันอาจจะไม่พอ วางก็วางให้สุดขอบไปเลย ลองดู ว่ามันจะ work ไหม 680 พอดีแก ถ้าเจ้านี่ไม่ใช่คำตอบผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ สวัสดีครับ มี skill หรือว่าโชคดีอย่างนั้นเนาะผมอยากรู้จริงๆเลยมันหมายถึงอะไร แพ้ ฮะ skill ที่ว่าคืออะไรอ่ะ มาใหม่สิ เงินมันพอดีเกินไป หรือว่าเราต้องสแปมไปเรื่อยๆ จนกว่าหนามมันจะไปวางอยู่ข้างหลัง หรือเปล่า จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องอัพถึงตีเหล็กนะ เราแค่ bigger ก็พอแล้วอะแค่นี้ก็พอแล้วอะ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีไงและเงินมันก็พอด้วยคอยทีนึงนะ ไหนโชคดีของคุณคืออะไร หรือว่าหนามอะมันต้องปล่อยข้างหลังเยอะๆ อุ๊ยแพ้อยู่ดี หรือว่ามันเอาตัวนี้มาหลอกอะ อีกทีนึงนะ ทีนี้ผมอยากลองสายนี้ดู เอาเป็น close เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบ แพ้อยู่ดีครับ ฮะ เงินมันใช่ แต่ทำไมมันไม่ได้หมูแอปเทรดเดอร์เหรอ นายเหรอ อ่ะลองอีกทีหนึ่งครับ ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ อุ้ยมันอัพได้แค่นี้ อย่างน้อยมันวางกองแบบหนามากองหนึ่งตอนแรกไงแล้วก็ปล่อยแบบเร็ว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 วุบแพ้ครับผม ใครกันล่ะ sniper แต่ศัตรูมันเร็วมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเล่น sniper ยังไงล่ะ sniper ที่มี damage และก็ความเร็ว ปักปักปักปึ๊กทีละนัดทีละนัดอย่างมั่นคงทีละนัดอย่างมั่นคงมั่นคงสุดๆครับเปลี่ยน ไม่ต้องแรงมาก เอาเร็วไว้ดีกว่าเฮ้ยมันก็เท่าเดิมปะ มันเท่าเดิมครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่ผมต้องเปลี่ยนระดับของ sniper เราจะไม่เอาความโชคดีมาใช้ในด่านนี้เราจะใช้ sniper สายนี้แทนครับ แล้วก็ยิงเร็วคงไม่ได้เอายิงแรงแล้วกันโอเค ยิง ยิงเฮ้ยไม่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 ปรับเป็น first ไม่ทัน เอาใหม่ปรับ first แต่ถ้าเอายิงเร็วล่ะลองดูแล้วยิง first ดู คิดจะหนีอ่ะคิดจะหนีอ่ะเป็นสีชมพูอ่ะสีชมพูแล้วไงชมพูแล้วไงชมพูแล้วโหดไงล่ะ สนุกแฮะด่านนี้ <laughs> นานๆทีจะเจอด่านที่ผมบอกสนุกงี้นะ มันเพลินดี ป๊อก บึก บัก เอื้อ <laughs> กลูกันเนอร์ มันอยู่ที่นายแล้วใช่ไหมไม่หรือว่า ดาร์ลิงครับผม ยิงอย่างนี้ การยิงมันขวางอ่ะมันขวางไม่ให้เรายิงอ่ะ ตายจริงๆเปลี่ยน ตัว เจ้านี่เหรอ แต่ว่าเราเจอกับกองเซรามิกขนาดนั้นมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะ Balloon trap ถ้ามันตีพังอ่ะก็ มันก็เข้า trap ได้อยู่นะลองดูปะล่ะ อุ้ยแต่มันอัพไม่ถึงไง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะ พอเจ้านี่มันมีความสามารถในการยิงและจับแต่มันหลุด เฮ้ยแต่ผมว่ามันแอบดูดีนิดๆสนุกอะ <laughs> ด่านนี้มันเหมือนลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอ่ะลองตัวที่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ก่อนแล้วกันเอาเยอะๆน้ำยาเยอะๆเอาให้แบบว่า หนึบหนับเอ้ยที่ใช้เงินก็เกือบพอดีอยู่ แพะ ละลายแล้วทีแพะ โอเคโอเคโอเคเรารู้ว่าถ้ามันแปะน้ำยาโดนมันก็ตายครับ ประมาณตรงนี้มันจะแปะข้างบนได้ด้วยแล้วมันก็แปะตรงนี้ได้ด้วย คราวนี้เราเป็นจำนวนที่มันแปะน้ำยาละ ปึก ปึก อีกทีนึงปึกไง ตายไหม ตายไหมเยี่ยมครับผมไม่ใช่ดวง มันคือ skill ไม่ใช่ดวงแน่นอน เป็นไง ใช้ได้ใช้ได้ตัวน้ำยาอีกแล้วอ่ะ แล้วเจ้าเนี่ยผมสงสัย มันคือตัวที่ช่วยให้ได้รับชัยชนะจริงหรือเปล่า ขออีกที แล้วดวงเกี่ยวอะไร มันไม่ใช่เรื่องดวงแต่อย่างใดเลยนะเนี่ย คือเจ้าเนี่ยเงินมาพอดีเกินไปจนผมรู้สึกว่าแบบ มันจะเป็นไปได้ไหม ที่เขาเนี่ยจะเป็นคำตอบให้บ้าง แต่มันเหมือนไม่ใช่ เห็นหนามกองสุดท้ายนี่ทำให้ผมสงสัยถ้าหนามกองสุดท้ายมันปล่อยไปทางข้างหลังเนี่ย มันจะชนะหรือเปล่า แต่ว่าเราใช้ skill จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือผมแค่ทดลองดูว่าแบบมันได้ไหมอ่ะ คือกองสุดท้ายนี่แหละที่ผมสงสัย แต่ไม่น่าได้หรอกเนาะไม่น่าได้ไม่น่าได้ สายจับดูอิดเหรอก็น่าสนใจนะ แต่นี้ให้เล่นได้แค่ตัวเดียว แต่การจับดูอิดอะมันจะจับตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นนะ เราซัดมันให้ตายตั้งแต่ข้างบนนี้ครับ เราก็จับมัน มันจับได้แค่ทีละตัว ไม่หรอกมันตีแรงเกินไปจนมันแตกหน่อไปหมดเลย ผมว่าเจ้าเนี่ยต้องตีแค่ทีเดียว ลองดู ไม่ได้เนาะลืมไปเวลามันจับเสร็จอะมันก็จะมีตัว มันก็จะมีหนามทำให้โดนตัวอื่นอีกอยู่ดี ใช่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  วิสา มอท่า นี่แหละกลูกันเนอร์นี่มันช่างเก่งจริงเลยกี่ครั้งแล้วเนี่ยที่ผมใช้กลูกันเนอร์ในการได้รับชัยชนะอุ้ยเจ้านี้ก็อาจจะได้แล้วเนี่ย แต่ไม่ชัวร์นะ เพราะไม่ชัวร์เลยน่าลองไงล่ะ นี่ ทำไมมันเหลือเงินเยอะเยอะ ไม่ได้ไม่ได้ครับ tier ต่ำเกินไปถ้าเปลี่ยน tier ล่ะไอ้ถ้าเปลี่ยนตัวเป็น tier นี้ล่ะ โอ้ก็ไม่ได้อยู่ดี tier ก็ต่ำอยู่ดี ไม่ผ่านหรอกเพราะว่ามันแทบจะกระจอกกว่าเดิมด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรเราได้คำตอบแล้ว นินจา ไว้ประมาณตรงนี้กำลังดี เทียก็พอคุยกันได้ ปรับเป็น first ดีกว่า ปรับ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  ปรับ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  ปักไม่พอ มันต้องเป็นนายอย่างเดียวอะกลูกันเนอร์เนาะตัวนี้เจ๋งสุดเลย เป็นสายบนคู่กับสายล่างครับ เขาจะแปะน้ำยาทำลายโมแอปไปก่อนแล้วพอโมแอปพังมันก็จะแปะทีละ2น้ำยาตึบตาย สวยงามจริง ใช้ได้ พอ แหลมเจอคำตอบได้ เร็วดิ happy กับตัวเองมากๆเลยทีเดียวเชียวครับเอาละเป็นยังไงกันบ้างครับกันครับทุกคน สามารถผ่านด่านนี้กันได้หรือเปล่า ถ้าผ่านกันได้คอมเมนต์บอกหน่อยนะหรือว่าคุณใช้ตัวอะไรจัดการแล้วไอ้คำว่าดวงที่มันบอกขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงอะไรผมก็อยากรู้ มันมีตัวไหนหรือว่า Spike Factory อ่ะ มันก็ใช้ได้ แต่ตำแหน่งคือตรงไหน ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยก็ดีเช่นกันนะครับประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี่คงต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆแล้วก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม